คือผมมองว่าระบบราชการเนี่ย ในอดีตก็เป็นตัวจักรสำคัญในการรักษาเสถียรภาพความต่อเนื่อง และถึงทุกวันนี้เนี่ย ผมเห็นหลาย ๆ เรื่องที่เป็นเรื่องล่อแหลม การให้ความเห็น หรือการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ อย่างธนาคารแห่งประเทศไทย อย่างกฤษฎีกา หรือ สภาพัฒน์ ผมว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ายังเชื่อถือได้อยู่พอสมควรนะครับ ไม่อาจจะไม่100%นะครับ แต่ยังมีความเข้มแข็งอยู่ แต่ผมคิดว่าการคาดหวังให้ราชการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันคงเป็นเรื่องยาก เพราะระบบราชการไม่ได้ออกแบบมา ให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ระบบราชการทำงานได้ดีในวันที่สภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ย มันมีระเบียบที่เอื้อต่อการพัฒนาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความสำเร็จในอดีตเนี่ยที่เราชอบพูดกันเรื่อยๆ แล้วก็ต่างประเทศพูดกันมากว่าทำไมการเมืองมันวุ่นวายไม่มีเสถียรภาพแต่ทำไมประเทศไทยไปได้ เพราะมันมีระเบียบโลกมันมีกติกาบางอย่าง ซึ่งมันทำงานโดยตัวของมันเองได้ แต่สถานการณ์ในรอบหลายปีที่ผ่านมาและโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว เพราะมันกำลังรอคอยการรื้อระเบียบเดิม ในประเทศ โครงสร้างเดิมในประเทศ ซึ่งคนที่จะทำได้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมือง